ฤดูกาลทุเรียนเริ่มแล้วครับ ปีนี้เราเริ่มกันที่ทุเรียนจากจังหวัดระยองนะครับ เราสั่งมาจากเพจทุเรียนติดแอคนะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์กระดุมทองนะครับ น้องแพ็คมาในกล่องอย่างดีเลยนะครับ กล่องแข็งมากนะครับ นี่หนึ่งลูกนะครับ เราสั่งมาทั้งหมด 2 ลูกนะครับ ลูกสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับ หลังจากเราทิ้งเอาไว้ 2 วันนะครับ พอทุเรียนเริ่มสุกแล้วเราก็มาปอกกันเลยครับ นี่เป็นการปอกครั้งแรกเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์กระดุมทองนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูว่าเนื้อของสายพันธุ์กระดุมนี้เหลืองไหมนะครับ ว้าว เนื้อเหลืองมากเลยนะครับ เราสั่งมาทั้งหมด 2 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูเลยนะครับว่ามันจะได้เนื้อเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆ เนื้อสีเหลืองสวยมากเลยครับ ว้าว สวยทุกพูนะครับ พูอ้วนๆเลยนะครับ สีเหลืองสวยมากครับ ผ่านไปหนึ่งลูกนะครับ เราได้ไปทั้งหมด 4 พูแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นลูกที่ 2 แล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเราได้ทั้งหมดกี่พูนะครับ สีเหลืองสวยทุกลูกนะครับ นี่นะครับ สวยทั้งนั้นนะครับ เราลองชิมดูแล้วนะครับ รสชาติหวานมันมากนะครับ ยิ่งงอมยิ่งหวานนะครับ นี่สีเหลืองสวยๆเลยครับ ทุเรียนสายพันธุ์กระดุมทองนะครับ จากจังหวัดระยองนะครับ จากสวนของน้องโมนะครับ ทุเรียนติดแอคนะครับ